กองบุญกองทานบัดสิเมื่อถวยผ้าล่าเลิกเราเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ ลูกเต้าขอกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่ คุณเอื่อยคุณอายน้องนุ่งที่ฮักแพงสุขุสุคนบุญหลายสายยาวขอลำลองล่าปิดไทยให้แม่เจ้าภาพก่อนหนึ่งเปิดด้วยเสียงแค้นกับปิดด้วยเสียงแค้นที่เก่าเนาะแม่เนาะงานมื้อนี้สำเร็จราบรื่นลูกเต้าดีใจน้ำหลายครับได้มาเห็นมาสร้างความพ่อความแม่รู้สึกว่ากับเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ราบรื่นซื่นใจลูกหลานกับเบิ่งแง่งกันย่ามเมื่อเด้อหักแพงกันบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันหมู่พวกพวกน้องกลุ่มเอากันเมื่อหักกันแพงกันนะครับดีใจน้ำพ่อแม่งานสำเร็จราบรื่นบุญกระมวลมากล้นคนกำลังมาหลายหลานหลอดมาเสียดายบ่อย่างนี้ไก่ทานบาดจะมีงานหนาจังไปหาลูกหลานใหม่ หนทางไก่ทรงเยินศิลาทานทางเมื่อเด้ออีเมียเจ้าภาพบุญปางนาให้มาห่วมอีกในเด้อเจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ้าภาพในอนาคตพี่น้องบ้านทรงเล่นตำบลหนองมาอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ อุ้ยอายเฮาใจดีหลายให้รวยด้วยครับรวยรวยยิ่งขึ้นไปครับโอ้ยได้กระสอบบางแง่ได้บุญหลาย ลาวาสนา พินิสินสิพินนา สั่งผู้สาว ขาวงามงามเออ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยน้อ โอ้ โอ้ ยเด้อ ลาเด้อเมียเจ้าภาพนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่เด้ออยู่ตะแคหน้าบ้านวันนี้แม่ขึ้นหอดลูกไส้ในเด้อโอ้บ๊ายบายโอ้ผมมาตื่นคารถอีกผู้ละเศร้านี่บอกก็บอกแค่พอได้ซื้อกาแฟป๋องอยู่เซเว่น เอาล่ะเพื่อนว่าใกล้สีแกงแสงสอดสุพรรณทุนความอยากนอนของคุณกะจนมากกะตาเซอ ไก่ละเด้อแม่เด้อ ตีหนึ่งตีสองเด้อไก่สีแกงแสงทองไก่สีโพ พุทโธตกปีกจน มันขันเอินดอกสันคอน สายลมบอนยามมือเศร้าเหงาสวงนวงสีโค้งเตา ลำทางยาวเอินสั่งเจ้าลำทางสั่นเอินสั่งกัน หายใจลงบ่หอดท้องห้องทรงพระวงศ์กิจเมียเอ้ยฝากสัมพันธ์ประสานมิตรพีศิลาสาสัมลาน้องสาว แก้วนาลี ลำนำกันแต่สองทุ่มไม่ความใด ก็ได้ ว่า นอรังนองทางสาดาก็ได้ว่าโอทางเจ้ากะยาเครื่องเรื่องเนี้ยบ่เป็นเรื่องถือว่าเฮาแสดงนางเอ๋ยขั้นบ่เป็นให้มันนัวสิจืดจางเด้อพาไอ ไอหายไอดากะยาซาเด้อตีนต่ำกะยาเคียดเด้อที่ว่าแสดงให้กันเนาะแม่เนาะ ลาบ่อยากว่าพ่อตายห้อยเกิดบ้านลมอยู่ปุ้ย ลาบ่อยากว่าพ่อตายแต่คนฟังเสนออายอย่าเสียใจ ไปเด้อ คิดไปหลายมันสิบุญ คำแขนสิเลียนกำละคำเด็กพี่ลวงลำมีดากโสกปกถ้าบ่ลำลามกบ่มวนหูคงหัวกูมึงพร้อมโตเฮาบ่มวนบทสำเนียงบ่เรียบร้อยแถมบ่อยดาประจานสาวหมอลำเก่าพ่อไปห้างสถานทินวงลำเด้อนางเด้อสาวหมอลำก็เอาหม้อไปห้างสถานทินวงลำอย่าได้เอาเมื่อนำขึ้นไปไว้แขนละขอจับแขนอย่าใจหายบ่เสียหลายดอกอาย ว่า ย่านบ่น้อง ย่านไล่ดีย่านพี่น้องบ้านทรงเลี้ยงผู้ศรีสุวรรณเพิ่นสา พี่หมอลำศักดามีผู้ให้แผนปั่นรอบอดีบ่นางบ่ ว่าเอ่ยน้องพี่จะจากไกล เมื่อเด้อเมียเด้อ อีกเมื่อไรน้องจึงจะได้กลับมา คือหอดเจ้าภาพเจ้าบอกใจ ของพี่ห่วงหา ขวัญตา น้องมาทิ้งพี่ให้โอรำพัน ดังเรือน้อย ลอยทะเล ว่าวีสิ้นหวัง เสียงสั่งมันฝังหัวใจ แววจำรักจะจำจากไกล สั่งลามิ่งขวัญจอมใจ เรือไทยพี่โศกตมซึมเศร้าคอยตื่นส่งผม รู้ไหมเรา พี่เศร้าดังกินน้ำ ตา ลาน้องสาวโบกมือลาบันสุดท้ายยกมือขึ้นมา bye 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 โอ้ยแต่มือเจ้าภาพอบอุ่นใจดีงานสำเร็จลาลื่นนะเมียเนาะยกมือขึ้นมา bye bye อย่าลืมอ้ายฟ้าห้องทรงจิตประสงค์ลงเรียบร้อยศิลาเจ้า แม่นทางเมื่อมีงานหนาจ้างอีกแน่เด้อ บุญปางหน้า จังพบกัน ขอลาเด้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยหนอโอ้ยเตยมวนมวนมอแคนเอ่ย